ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพวกผมแล้วช่างอานนท์นะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้ารถตู้ไฮเอทนะครับผมก็เนื่องจากคันนี้นะครับมีอาการสตาร์ทไม่ติดเลยครับผมเบื้องต้นนะครับเราทำการเช็คตัวปั๊มแยกแล้วนะครับผมปั๊มแยกนะครับแยกยังไงก็ไม่ตึงมือสักทีนะครับผมเราก็เลยทำการเปลี่ยนปั๊มแยกใหม่นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการแยกอีกครั้งนะครับจนกว่ามันจะตึงนะครับพอปั๊มแยกตึงได้นะครับก็จบเรื่องระบบน้ำมันไปหนึ่งครับผมหลังจากที่เราทำการวัดไฟตัววาล์วตูดปั๊มนะครับเวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับมันมีไฟมาค้างค้างอยู่ประมาณแค่สามโวลต์นะครับผมเราก็เลยทำการตัดไฟออกนะครับแล้วก็ลองต่อตรงกับขั้วแบตขั้วบวกดูนะครับผมจะต้องมีไฟมาเลี้ยงสิบสองโวลต์เต็มๆนะครับเวลาที่ต่อไฟตรงนะครับตัวสวิตช์ตูดปั๊มนะครับก็จะมีเสียงดังแก๊กนะครับผมก็คือวาล์วมันยกแล้วนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็ให้ลองทำการสตาร์ทเครื่องดูครับ
โอ้ หมดหมดเลยอ่ะหมดเลยอ่ะอ่ะลองเอ็กดู หมดเลย
และรถที่เสียก็จะกลับมาใช้งานได้ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ